สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้จานหลอย นอนตื่นสวยครับพี่น้องครับขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องนะครับ ดังไฟสิปิ้งปลาตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเอาไปกินอยู่ร้านหรอกครับบ่ได้กินอยู่นี่ดอกเพราะทีมงานอาบน้ำแล้วนะครับพี่น้องครับสิไปเฮ็ดงานแล้วแต่ว่าบ่ทันได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยคิดฮอดคิดถึงมื้อนี้ครับขออนุญาตบาดค่ำพี่น้อง นะครับปิ้งปลาตัวใหญ่ๆจักบาทก่อนพี่น้องครับไปตลาดมานะครับได้ปลานิ่นแม่บักใหญ่มาพี่น้องเอ้ย อึ๊บนี่มา สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้มาคำครับพี่น้องมื้อนี้ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อมาคำมาคำมื้อนี้ สิปิ้งปลาครับพี่น้อง ทีมงานกำลังอาบน้ำอยู่นะครับมื้อนี้ โอ้ย คำแล้วคำแล้วท่านได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้ ท่านได้มีคลิปให้พี่น้องเลยมื้อนี้นะครับขออนุญาตขออนุญาตหลายๆครับมื้อนี้ นี่ครับปลาตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับ สิปิ้งปลาห่อใบตองกล้วยครับปิ้งปลาห่อใบตองกล้วย ก่อนอื่นนั้นเราหมักปลาก่อนนะครับ ภาพชัดเจนมาเนาะพี่น้องเอ้ย คำมืดแล้วครับพี่น้องครับ มักก็บ่ได้ใส่หยังไรพี่น้องใส่แต่เกลือครับพี่น้องครับเนี่ย ได้ปลามาจากตลาดนะครับไปค่ำๆไปฟ้าๆพี่น้องนะครับ ฟ้ามันนี่พอท่านมีคลิปเลยพี่น้องเลยนะครับนี่ ปลาตัวบักใหญ่เลยนะครับนี่ เอาหน่อยๆเข้มๆเพิ่นว่า มักก่อนพี่น้องมักก่อน นะครับอ้าว สิห่อใบตองกล้วยย่างพี่น้องครับบัดนี้ ขันย่างสิมันสิใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาสูตรแบบห่อใบตองกล้วยพี่น้องครับ นี่พี่น้องใบตองกล้วยมาแล้วครับ ใบตองกล้วยมาแล้ว ล้น นี่ เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวล้นอีก ล้นใบตองกล้วยก่อนนะครับ โอ้แต่แต่ความความความ ปลาใส่แล้วนะครับนี่ครับปลาใส่แล้ว หมกใบตองกล้วยเลยนะครับ นี่แน่หอมแท้ๆบัดนี้ อ้าวขึ้นเตาแล้วครับ โอ้ย ข้าวเดียวครับพี่น้องครับให้มันหอมก่อนครับพี่น้อง อ้าวบาดนี้ขออนุญาตครับพี่น้องไฟอ่อนแล้วครับวางหันไฟแห้งโพดครับพี่น้องเอาขึ้นมาไหมครับบัดนี้ คำแล้วครับขออนุญาตใช้แฟลชในการถ่ายทำ เออนี่จังสีคือบาดพี่น้องเอ้ย พริกเบิ่งกันนะ เพราะว่าปิ้งปลาใส่ใบตองมันสิพริกง่ายนะจักหน่อยพี่น้องนะครับมันสิบ่คือปิ้ง หลอนๆครับมันสิติดเล็กย่างพุ่นนะผู้เฒ่าพุ่นว่า นี่พริกตั้งนี่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย โอ้ ไฟอ่อนแล้วพี่น้อง ไหม้ใบตองแล้วครับข้าวเดียว <laughs> เป็นไหนเป็นไหนหอมไปบัด แขวหอมแล้วหอมแล้ว อ้าวอบทางนี้น้ำนะครับ ใส่ใบตองมาอย่างให้มันพี่น้องให้มันหอมนะครับใบตองจะดับกลิ่นคาวน้ำนะครับนี่ ปิ้งปลานิล ห่อใบตอง อ้าวโถ ใบตองไหม้แล้วเราก็เขี่ยออกแล้วนะครับ แนวด้านหน้าลงแล้วนะครับ หอมใบตองอบพี่น้องครับขัดปิ้งธรรมดานี่คือปลาเห่าหัวตะหมัก มันจะคาวนะครับเราก็เลยใส่ใบตองให้มันหอมหน่อยนะครับมีรสหอมขึ้นมานะครับอาจสีใหม่นะจังน้อยพี่น้องนะครับ เหลือเกินพลิกอีกสักรอบก่อน นี่พลิกมาทางนี้พี่น้องร้อยบาทนี่ โอ้ใบตองใหม่แล้วครับทางนี้ อ่ะเอาใบตองออกครับบันใหม่แล้ว เหลืองแล้วครับเหลืองแล้ว ต่อไปเราก็จะย่างแบบเบาๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับ นี่เอานี่ออกก่อนพี่น้องเลยมันใหม่แล้ว เฟื่อง หอมใบตองหุยๆพี่น้องเลย ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆห่อใบตองกล้วยนะครับ เมนูไปกินอยู่ร้านมันนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อซุมื้อนี้คลิปกะ <coughs> อยู่กับกันอยู่กันกินนี่แหละพี่น้องนะครับเนื่องจากว่า บ่ได้ไปใสนะครับบ่ได้ไปเลาะทั้งดาพี่น้องเอ้ย นะครับเพียดงานนะครับก็เลยอัปเดตคลิป ก็เกี่ยวกับการกินนะครับพี่น้องช่วงนี้ <laughs> นะครับเอาพอหายคิดฮอดคิดถึงกันพี่น้องนะครับ จะได้ก็ฝากติดตามกันคือเก่าแล้วครับหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยว รวมไปถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามทางเพจ เพจร้อยวันแมนโชว์น้ำเด้อครับเด้อมีไลฟ์สดทุกแรงนะครับการเล่นดนตรีของจานหลอยนะครับผู้ใดอยากเบิ่ง แวบเข้าไปเบิ่งให้จักหน่อยแน่นะครับพี่น้องครับ นะครับจานหลอยปะทะวงทองพันช่างณร้านเพื่อนสองพันยี่สิบทุกวัน นะครับอยู่อำเภอสมเด็จนี่พี่น้องนะครับจานหลอยสิไลฟ์สดทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ เพจร้อยวันแมนโชว์ครับฝากกดติดตามกดแชร์ให้แน่ก็แล้วกันนะครับช่วงไลฟ์สด ประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับจานร้อยสิไลฟ์สดทุกมื้อนะครับพี่น้องครับสองทุ่มสี่สิบห้านะครับเป็นสิเป็นรอบสองนะครับผม นะก็สิเล่นน้ำกันสามรอบพุ่นละแต่ว่าสิไลฟ์สดรอบเดียวพี่น้องครับ เนาะมันสิเด็กนะครับพี่น้องนะครับก็สิไลฟ์สดแต่รอบสองทุ่มสี่สิบห้า หอดประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับผมเนาะจะได้พี่น้องฝากเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดน้ำด้วยพี่น้องเด้อเพจร้อยวันแมนโชว์นะครับอ้าวขออนุญาตคลิปนี้เอาง่ายๆพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาห่อใบตองกล้วยนะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเฮ็ดกินเมนูยามหนาวพี่น้องนะครับเมนูยามหนาวเมนูยามหนาว ครับ วันนี้พระเอกเราก็คือปลานั่นเองนะครับ ทีมงานของเราก็อาบน้ำแต่งตัวจะออกไปทำงานแล้วนะครับเหลือจานร้อยผู้เดียวก็ล่างมา แต่ตลาดก็เลยเอาปลามาย่างมาครับมื้อนี้ตื่นสวยพี่น้องครับหนาว นะครับอากาศกำลังดีอ่ะเดี๋ยวพลิกไปก่อนพี่น้อง โอ้เรียบร้อยพี่น้องใหม่แล้วทั้งนี้นะครับ หอมหวนชวนรับประทานแล้วนะครับ เสด็จทั้งหัวมันแน่จังหน่อยพี่น้องครับหัวมัน นั่นสุกนะครับ อบปลาอบปลานะครับ หอมหอมพี่น้องเอ้ย นี่ ย่างไฟอ่อนๆนะครับ พระเอกของวันนี้ก็คือปลานี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะครับ วันนี้ไม่พระเอกครับนั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องนะครับผม น้ำมันย่อยจวดจวดเลยครับพี่น้องปลาโอ้ปลาสดๆนะครับ ก็จะเอาไว้ก็จะเอาแพหายเลยนะครับจะลอยมาท่าเกลือเอา ท่าเกลือแล้วก็ปิ้ง เดี๋ยวไปกินอยู่ร้านมื้อแลงนะครับ เป็นกับแก้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ได้นะครับผม เอาลงตำบ่ได้พี่น้องใหม่แล้วนะครับ ค่อยๆย่างตัวครับปลาเพิ่นมันสิเปื่อยนะครับ เนื่องจากว่า มันสิติดเล็กย่างเอาเถอะนะครับเพราะคือปลาแห้งครับปลาแห้งเขาพลิกง่ายดู ปลาเนี่ยสิพลิกยากพี่น้องครับมันสิติดเล็กย่างนะครับ เห็นบ่นางหลอกแล้วพี่น้องเลย คันมีเล็กย่างแบบประกบกันปุ๊บมันก็สิพลิกง่ายนะครับพี่น้อง หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว อุ้ยหอมหอมหอม อู้อู้ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว คำแล้วคำแล้วหอมแล้วหอมแล้วไม่แล้วไม่แล้ว หอมหรือไม่ <laughs> ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วหอมแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย สุดยอดสุดยอด สุดยอดในการปิ้งปลา หอมเร็วหอมเร็วหอมเร็ว อู้มันจวดๆเลยพี่น้องเอ๋ย สวัสดียอดแล้ว โอ้ลูกพี่มาแต่ไสเนาะ ได้ยินเสียงรถมาแต่แล่นแต่แล่นพี่น้องเอ๋ย โอ้มาแต่ไสเนาะมาแต่ไสเนาะ
ปิ้งปลาบ่
ปิ้งปลาปิ้งปลา พ่อจะเข้มอาบน้ำอยู่
แน่นอนแท้
มามามาลูกพี่เอ๋ย ปื๊ดโถ
คัดคัดคัดปลานิ่นบ่
ปลานิ่นครับ
แน่นอนเลย
แน่นอนแน่นอนนี่นี่นี่ มาแต่ไสนี่มาแต่มุกคนติ ครับมุกอีกติมันนี่
บ่ ไป ประชุม
โอ้ไปประชุมมา
ประชุมประชุม ประชุมกับเจ้านายเรื่องโควิดโคหยังนี่ล่ะ
โอเคครับผมวันนี้ปิ้งปลานะครับ
อาบกันละบ่
อ่าพอจะเทียบอาบน้ำอยู่ครับผมผมกำลังปิ้งปลาอยู่ครับ มาเดี๋ยวพลิกอีกสักรอบก่อน เอาเฮ็ดคำไหนจะน้อยมือนี่พี่เอ้ย พลิกลงมาบาดนี้แตกแล้วครับพี่น้องบาดนี้ นี่แหละครับปลามันคือปลาเฮียงครับพี่น้อง เอา ปิ้งหัว
แห้งบ่หรือปลาอีหยัง
ปลาสดๆนี่แหละครับ ที่แรกว่าเสียว่าเฮ็ดหยังล่ะผมก็เลยว่าโอ้มาปิ้งดีกว่าสนอกว่ามันหอมดี ห่อใบตองกล้วยเด้ที่แรกนั่น คันห่อใบตองกล้วยสิบ่แตกปานนี้โยนะมันแตกแล้ว อือ หลากหลายพี่น้อง หอมหุยๆแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือปิ้งปลานะครับผม ปิ้งปลาห่อใบตองกล้วยครับหอมๆครับพี่น้องครับนี่ โอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อค่ำแล้วนะครับก็จะได้อาบน้ำก็จะเอาปลาไปสู่ทีมงานกินอยู่หม่องเฮ็ดงานครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับอ้าวคิดรอดคิดถึงกันคือเก่าพี่น้องครับบ่มีหยังหลายมื้อนี้ปิ้งปลาปิ้งปลาพี่น้องนะครับ สูตรง่ายๆสูตรขี้เดาขี้เดานี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> ว่ามันขี้เดาดอกห่อใบตองกล้วยอยู่ หอมมุยๆอยู่พี่น้องเอ้ย มาปิ้งปลาสูตรจานร้อยห่อใบตองกล้วยหอมมุยๆพี่น้องครับเอา พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยครับแล้วเอาฝ่าๆด่วนๆมื้อนี้ครับผมจวดๆครับ